สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะจะพามาเอาใจนะคะตระกูลรถครอบครัวนะคะ ทั้ง หก รุ่นกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ใหม่ยังใหม่ยังน้อยมากๆเลยนะคะ มาที่คันแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าแชมป์นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคาตั้งขายที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น ที อาร์ ดี นะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาตั้งขายที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และต่อมานะคะเป็น Legender นะคะ ลูกค้าสีดำคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์นะคะหนึ่งล้านห้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ไมล์วิ่งใช้งานไปนะคะ น้อยมากๆเลยนะคะ มาต่อมาที่ด้านถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็น New เซเว่น นะคะ ลูกค้าจ๋าคันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้ก็ราคานะคะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับตระกูลครอบครัวของเรานะคะ ถัดมานะคะจะเป็น Isuzu เอ่อ Mu X นั่นเองนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ เก้าแสน นะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ ทั้ง หก รุ่นนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ จะเป็นตระกูลนะคะ รถครอบครัวทั้ง หก รุ่นเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามนุชเข้ามาได้เลยนะคะ แวะมาชมที่เพชรยนต์ของเราได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะ ก็จัดยอดได้เต็มนะคะสำหรับใครที่เครดิตดีนะคะ ก็จัดฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ ในการออกรถนั่นเองนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ก็มีโปรอยู่นะคะ ลูกค้าสำหรับใครสนใจนะคะ มาที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ